สวัสดีตอนเช้าๆครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ก็ใช้ ภารกิจประจำวันเนาะ ต้อง ขั้นตอนแรกต้องเอาเหยื่อให้ตั๊กแตนครับ ที่เราเลี้ยงไว้เนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ จำวันที่ไม่ได้เนาะ <laughs> แต่ละวันก็ไม่เคยดูวันที่เนาะ น้อยสิทุกคน ลืม วันที่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกหกเนาะ วันนี้เรา ไปดักกุ้งมาเนาะ พยายามกับดักกุ้งมาก็ ไม่ได้เท่าไหร่หรอกเนาะ ก็ไม่ค่อยได้เนาะ มันหลุดกระโดดหนี กุ้งไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก ได้แต่กุ้งหอยปูปลาได้ไม่เยอะนี่ นี่กุ้ง เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ครับกุ้ง กุ้งไหมนู่นน่ะ นะกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย กุ้งหอย ปูปลา มีครบครับนี่ กุ้งหอยมี กุ้งหอยปูปลาปลาบูตัวหนึ่งเนาะ ก็หอย ปลา กุ้งหอยปูปลา กุ้งก็ได้ไม่เยอะเนาะ ติดตามชมคลิปดักกุ้งด้วยนะครับ ดักไม่ค่อยจะติดเนาะ ไม่ค่อยจะเข้าเดี๋ยวนี้ เพราะว่ากุ้งมันเริ่มหมด แล้วมั้ง ปลาตองก็มีในบ่อนั้นน่ะ ปลาตองปลาบูเนี่ยมันชอบกินกุ้ง ก็เลย กุ้งเริ่มจะหมดแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะ เดี๋ยวไปเอาเหยื่อให้ตั๊กแตนก่อนเนาะ เหยื่อให้ตั๊กแตนก่อน ว่า ตั๊กแตนเรากินเหยื่อเก่งไหม ดูเนาะ โอ้โห เกือบหมดเลยครับ เอฟ ซี ทุกคน ให้เมื่อวานเนาะ นี่ตัวเริ่มโตแล้วครับ อายุได้สิบห้า สิบหกวันแล้วเนาะ นี่อายุ อายุ วันนี้วันที่สิบสี่เนาะ เพิ่มวันนี้ไปก็ อายุได้ ฟัก ฟักก่อนวันเนาะฟักก่อนวันแต่ อันนี้อายุได้สิบห้าสิบหกวันแล้ว นี่ครับ สิบห้าสิบหกวันแล้ว ตัวเริ่มใหญ่แล้วครับ จะได้เป็นของ จะได้เป็นอาหารแล้วเนาะ เริ่มโตแล้ว จะได้เป็นอาหารแล้ว ถ้ากินเหยื่อเก่งมันก็โตเร็วเนาะลอก ลอกคราบสองครั้งแล้ว ยังไม่ได้ใส่เสื้อกั๊กเลย ยังไม่มีเสื้อ ใช่เหรอ ลอกคราบคราบสองครั้งแล้ว สองครั้งสามครั้งเนาะใช่ไหมเท่าที่จำได้เนาะ ดูดูไปก็ลืมเนาะ นี่ดูดูดูมันกินครับเนี่ย อันนี้อายุ อายุน้อยกว่าคอกนั้น อันนี้อายุน้อยตัวยังเล็กอยู่ อันนี้ฟักก่อนสิบห้าวัน อยู่ได้สิบห้าวันแล้วสิบห้าหรือสิบหกวันนี่แหละ อันนี้ก็ประมาณ สิบสามสิบสี่นี่นี่ ดูบนเกาะว่าจะลอกคราบนั่นตรงนั้นอ่ะ นี่ดู เดี๋ยวจะเอาเหยื่อให้ มันกินครับ เอาเหยื่อเก่าไปไว้ฝั่งโน้นเนาะ ติดตามครับ แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่ ลงมากินแล้วนู่น เริ่มลงมากินแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับนู่นขึ้นไปรออาบแดดอยู่ข้างบนครับ รออาบแดดอยู่ข้างบนเนาะ นี่ขึ้นไปรออาบแดดอยู่ข้างบนแดดยังไม่ออกเลย ขณะนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วครับ แดดยังไม่ออกเนาะ เริ่มลงมากินแล้ว นี่ครับ ฝั่งนั้นก็นู่น รอรออาบแดดอยู่ข้างบนครับ อันนี้ตัวเล็ก อายุอ่อนกว่า เนาะ เริ่มลงมากินแล้ว ชอบกินใบตองครับ เอฟ ซี ทุกคน เรายังไม่มีหญ้าเนาะ ให้โตกว่านี้ก่อนครับ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวความคืบหน้าก็จะอัปเดตอีกครั้งครับ ในช่วงคลิปต่อไปครับ ทำให้ตรงนั้นให้มันรกๆหน่อยเนาะลงที่อาบแดดเนาะ ฝั่งโน้น สวัสดีครับ หลังจากที่เราเอาอาหารให้ ตั๊กแตนสักพักหนึ่งก็มามาดูก็ โน่นดูมันกินดิ โอ้กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ ประมาณสามผ่านไป ช่วงเวลาสามสิบนาทีเนาะ ก็มามาดูเนาะ เริ่มกินเก่งแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนกัดแหว่งแหว่งเลยเนี่ย นี่ดู กัดกินเลย หนาวแล้วหนาวแล้วไม่มีไม่มีแดดเนาะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็กินแหลกเลยเนี่ย กินมากกว่าวัวอีกเนาะ กินเก่งกว่าวัววัวยังเหลือต่ออันนี้ อันนี้เหลือแต่ก้านแล้วมั้ง เหลือแต่ก้านตองเนาะ ถ้าโตกว่านี้จะกินก้านตองหมดแล้วมั้ง ฝั่งโน้น กินเสรียบเลยครับ เสียอย่างเดียวไม่มีแดดเลยวันนี้ มืดครึ้มเลย หนาวแล้ว ลมหนาวเข้ามา ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะโอ้ โอ้อายกล้อง โอ้โห แค่นี้แหละครับไม่ต้องกวนมันเนาะ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับหลังจากที่เรา ไปดูกุ้งมาเนาะโอ้เนี่ย ไปดูตั๊กแตนมาก็ มากินข้าวครับนี่เอามา เอา เอากุ้ง นี่เก็บเอากุ้งเนาะกุ้งนิดนึงนะ เอามาลาบครับนะ นี่ก้อยกุ้งใส่ปลาซิวด้วยเนี่ย ปลาซิวด้วย ลูกโดด โดดก็มี นี่ครับ ลาบกุ้งครับ เอฟ ซี ทุกคน อันนี้ก็ ผัดหมูบด ผัดหมูใส่ สายบัว หมูบดใส่สายบัว อันนี้ก็แกง ปลาทูนึ่งครับใส่สายบัวเนาะแกงปลาทูนึ่งใส่สายบัว กินข้าวด้วยกันครับสายแล้วแม่ก็กินเสร็จแล้วเนาะน้องก็กินเสร็จแล้ว ขณะนี้ก็เก้าโมงแล้วครับ ขออนุญาตกินข้าวครับมีผักก็นี่ผักกาด ผักกาดห่อผักกาด หาอยู่หากินแบบบ้านๆใช้ชีวิตแบบบ้านๆก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ ก้อยกุ้งปลาซิวเนาะ กุ้งนิดเดียวนิดเดียวเองไปดักกุ้งครับ อือหือ กุ้งปล่อยกุ้ง ติดตามชมคลิปดักกุ้งด้วยนะครับ คลิปเก่าคลิปใหม่ก็มี อันนี้เนาะ แซ่บๆครับแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ หมูบดใส่ สายบัว ผัดหมูบดใส่สายบัวอันนี้ก็แกงปลาทูนึ่งใส่สายบัว สายบัวเขียว บัวขาว แค่นี้นะครับ เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ แซ่บๆ